ความสุขในบั้นปลายของชีวิตนะลูกนะจำไว้อย่างหนึ่งจงอยู่กับความจริง อยู่กับความจริง บั้นปลายของชีวิตไม่ใช่การว่าหาเงินมีเงินได้มาก บั้นปลายชีวิตคือการมีความสุขให้มาก เราหาเงินเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วนะลูก เราหาเงินเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้ว เมื่อบั้นปลายชีวิตของเราสิ่งที่เราควรแสวงหาคืออะไรลูก ความสุขกับครอบครัวความสุขกับลูกกับหลาน ความสุขในสิ่งที่เราแสวงหามาทั้งชีวิตเพราะสุดท้ายแล้ว มันก็คือไม้ใกล้ฝั่งรอวันตายทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ตายอย่างสุขหรือตายอย่างทุกข์เท่านั้นเอง ถ้าวันนี้เรายังอยากได้อยากมี โดยสังขารด้วยอายุของเรามันผ่านมานานแล้วนะลูกมันหมดเวลาอยากได้อยากมีแล้วลูกตอนนี้ มันต้องอยู่กับความอะไรลูก ความสุขในบั้นปลายของชีวิตความสุขในบั้นปลายของชีวิตคือการได้เห็นโลกใบนี้ให้นานที่สุด เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้สัมผัสในสิ่งที่ไม่เคยสัมผัส ไปในที่ที่ไม่เคยไป ทำสิ่งนี้ในบั้นปลายชีวิตซะ สุดท้ายแล้วมันจะได้ไม่เสียชาติเกิด